ดีค่ะวันนี้มาทำ ปลา ตะเพียนแบบไม่มีก้างนะคะ แล้วเอาขี้มันออกก่อน แล้วเอาขี้มันออกก่อนนะ ล้างให้สะอาดก่อนนะ ล้างให้สะอาดเอาเกล็ดเอาอะไรมันออกก่อน จะทำไว้นึ่ง เนี่ยทำเสร็จแล้วก็วางไว้ก่อน ไม่ได้ครัวกรุงเทพนะ อันนี้ครัวอยู่ต่างจังหวัด ใช้มีดเนี้ย มีดที่บ้านไม่มี มีแบบเนี้ย พอดีมาสงกรานต์มาเยี่ยมบ้าน เขาใช้มีดอันนี้ เนี่ยแล้วก็บั้งอย่างนี้นะคะ บั้งทีที เนี่ยปลาตะเพียน ตัวประมาณเท่านี้ บั้งให้มันทีที เอาเกล็ดมันออกก่อนนะ แล้วก็ไปหมักไว้นึ่ง ไม่ต้มก็ได้ ถ้าเราทำอย่างนี้ก้างมันจะไม่มี แต่ถ้าตัวใหญ่มากก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ แต่ถ้านี่มันตัวเล็กต้องทำ กินง่าย แล้วก็กลับข้าง มีดก็ไม่คม เนี่ยค่ะ ว่างทีๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะไม่มีก้าง เอาขี้มันออก นี่ค่ะเอาไว้ล้าง วิธีทำปลานิล ไม่ใช่ปลานิลดิปลาตะเพียน ลืม ขอโทษทีค่ะ พูดผิด ปลาตะเพียน ไร้ก้าง เอาไปทอด เอาไปทอดก็ได้ เอาไปนึ่งก็ได้ เอาไปต้มก็ได้ เราก้างก้างปลาพวกนี้มันจะเยอะใช่ไหม เราก็ทำแบบนี้ เนี่ยบ้างบ้างอยู่ประมาณแค่นี้ มันจะทียิบอย่างเงี้ย อันนี้ครัวต่างจังหวัดนะ มาบ้าน ย่า แล้วเอาปลามาจากบ้าน ไปบ้านมาแล้วนี่นี่นี่บ้าน คุณสามี ไปบ้านมาแล้ว แต่บ้านไม่มีเวลาถ่ายเพราะมันเป็นงานบวช หยุดสงกรานต์มางานบวชหลาน ก็เลยได้ปลามา มา แวะบ้านย่าประมาณสองสามวัน มาประมาณสองอาทิตย์แหละ ถึงจะกลับกรุงเทพ ว่าจะนึ่งให้เขากิน นี้ก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยเขาหากัน ไปงานกันหมด ก็เลย อัดคลิปให้เพื่อนๆดูกัน คุยอยู่คนเดียว บ้านหลังเบ้อเร่อเนี่ยคุยอยู่บ้านคนเดียว จะหมักเกลือไว้นึ่ง นี่ค่ะ ปลาตะเพียนไร้ก้างแต่มันก็มีก้างนะแต่มันก็ไม่ได้ก้างแบบ อันนี้เยอะแยะ ก้างมันพอเราบั้งมันแล้วไงบั้งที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 มันก็ไม่มีก้างเยอะ ถ้าปลาตัวเล็กตัวน้อยนะบั้งแบบนี้นะไม่มีก้างนะ ก้างก็พอกินได้ไม่ได้แบบติดแบบ โอ้ก้างเล็กๆอ่ะ อันนี้จะเดี๋ยวจะล้างล้างอีกทีนึงเนี่ย อันนี้ตัวสุดท้าย ทำไว้ก่อนไม่รู้จะทำอะไรกิน เนี่ยเนี่ยป้าไอ้ก้างช่วงนี้มันจะเยอะใช่ไหมแต่ก้างตรงนี้มันจะไม่ใหญ่ มันจะใหญ่แต่มันก็เอาออกได้ เนี่ยพอเสร็จแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมจ้า